รีวิวคลาส Undead อาชีพซอมบี้คืนชีพสุดหลอนแห่ง map เก้าสิบเก้า คืนในป่า หนึ่งในคลาสใหม่ล่าสุดที่บอกเลยนะคะว่าหลอนแต่เท่มากๆ ราคา หนึ่งร้อย เพชร อุปกรณ์เริ่มต้นจะได้ผ้าพันแผลมานะคะ ความสามารถแต่ละเลเวลคือเลเวลที่ หนึ่ง จะได้รับ buff ถาวรติดตัวแบบสุ่ม อาจจะได้เลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย ได้เงิน สองร้อย เหรียญ ความหิวลดช้าลง วิ่งไวขึ้น ทำศัตรูไวขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าเกมจะสุ่มให้ buff อะไรตอนเกิดใหม่ ยิ่งตายบ่อย ยิ่ง buff เยอะ เลเวลสอง พอตายปุ๊บ เพื่อนจะมาชุบใช้เวลาแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นเอง ดีดตัวฟื้นขึ้นได้เลย เลเวลสาม เมื่อเราตายสามารถขยับตัวได้ แปด วินาที ก่อนที่จะล้มลงทำให้เราสามารถที่จะหนีออกจากตัวหมีหรือว่าหมาป่าที่อันตรายได้ จุดเด่นของคลาส Undead นะคะ เป็นสายแทงระดับตำนาน เลือดเพิ่มเยอะมาก เหมาะกับผู้เล่นโซโล่ ได้ buff เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ฟื้น จุดเด่นของคลาส Undead นะคะ เราสามารถตายแล้วได้ buff เพิ่มทุกครั้งที่ฟื้นตลอดเกมเลย ยิ่งเล่นนานยิ่งแข็งแกร่ง แต่ต้องฟื้นถึง ห้า ครั้งด้วยกัน หมายความว่าก็ต้องเปลือง bandage หรือว่ากล่องปฐมพยาบาลมากขึ้นนะนะ เหมาะกับผู้เล่นโซโล่ที่ชอบตายบ่อยๆ จุดอ่อนเลยก็คือช่วงแรกๆนะคะ จะค่อนข้างตัวบางนิดนึง ถ้ายังตายไม่มากพอที่จะเก็บ buff ได้ บาง buff นะคะจะสุ่มออกมาแบบไม่แน่นอน บางทีเราอาจจะได้ speed แทนเลือดก็ได้ สรุปเลยก็คือคลาสนี้นะคะ อมตะเดินได้ ตายปุ๊บลุกปั๊บ ยิ่งตายยิ่งเก่ง แล้วเราจะรู้ว่าการตายมันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความโหดต่างหาก ใครลองแล้วมาบอกกันหน่อยนะคะว่าปังหรือเปล่า